ช่วง BIZ Talk สนับสนุนโดย บี ซี Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย บี ซี Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด ไอ พี Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Life and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y กับผม SatapolCEO ครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาไกลสักนิดหนึ่งนะครับ มาถึงจังหวัดชลบุรีครับ เพื่อที่จะมาตามหาและพูดคุยกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จ และได้รับคำขนานนามว่าเจ้าพ่อแห่งแฟรนไชส์ครับ
ถ้าเรามีนิ้วโป้เก่งนิ้วเดียววันหนึ่งวันใดนิ้วโป้เคล็ดไปหักไป
อ่า
ก็จบเลยแต่ผมพยายามนึกว่าเฮ้ยเรามีสิบนิ้วไง
ครับ อืม
นะมีสิบนิ้วถ้าเรากำหมัดเนี่ยมันก็ต้องชนะทุกคน
อืม ครับ วันนี้ผมกำลังนั่งอยู่กับคุณชัยภูมิแจ้งโพนาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณนะครับ ที่เปิดโอกาสให้ Life and Real มาพูดคุยกัน
ครับ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณฟ้า
ครับ
เนาะครับ เพราะว่าปัจจุบันคุณฟ้าโดยส่วนตัวผมกับผู้แขกรับเชิญเนี่ยนะครับ เรามีโอกาสได้รู้จักกันก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเราก็ติดตามผลงาน
ใช่
กันมาตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับ คุณฟ้าเริ่มต้นธุรกิจนะครับ ธุรกิจเขาเรียกว่าเป็นพันแฟรนไชส์หรือร้อยแฟรนไชส์ในปัจจุบันนี้ได้ยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วการเริ่มต้นเนี่ยก็คือเริ่มต้นจากการที่เราตกงานนี่แหละครับบางคนตกงานแล้วเขากลัวแต่ว่าเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสไงฮะเราก็หาจับในสิ่งที่เราถนัดที่เรามองแล้วว่าไม่ต้องลงทุนมากนะฮะก็คือสิ่งก็คือความรู้ในตัวเรานี่แหละก็ได้เริ่มต้นจากการทำแฟรนไชส์เล็กๆนะฮะจากเล็กๆก็ค่อยๆก้าวทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวนะฮะจนจนจนมีวันนี้นะฮะถ้าในการเริ่มต้นเนี่ยก็คือจากตอนนั้นวิกฤตเศรษฐกิจตกงาน
ครับ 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 ครับ
นะฮะเลยทำให้เราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะครับ
ครับ แล้วแล้วตอนนี้คุณฟ้าว่าถือว่าสำเร็จหรือยังครับตัวเอง
ก็ถือว่าสำเร็จในระดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่สำเร็จแบบอย่างที่ตั้งใจไว้เพราะว่าคนเราจะมีเป้าหมายในหลายระดับ
ครับ ครับ ครับ
เราจะเป็นเป้าหมายในระดับที่เริ่มต้นสำเร็จละแต่ระยะกลางหรือระยะไกลเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะยังยังไม่ถึง
ครับ
นะฮะ
ครับ คุณผู้ชมครับ คุณฟ้าเนี่ยค่อนข้างถ่อมตัวนะครับ เพราะว่าจากการที่เราเองก็รู้จักกันมาหลายปี คนผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาครับ ไม่งั้น Life and Real ไม่มาแน่นอนนะครับ คุณฟ้าแล้วธุรกิจเคยเจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับ แล้วเมื่อเจอแล้วคุณฟ้ามีวิธีคิดในการจัดการปัญหายังไง
ครับจริงๆแล้วก็เจอนะฮะในช่วงแรกๆที่เราทำแฟรนไชส์อยู่ตัวเดียวเนี่ยเป็นร้านสารพัดบริการเนี่ยนะฮะมันก็เจอทั้งปัญหาคู่แข่งปัญหา ลูกน้องปัญหาคือปัญหาทุกๆด้านเนี่ยมันเวลามันมาเนี่ยมันจะมาลุมมาที่เรานะฮะถ้าเราไม่ตั้งสติดีๆเนี่ยมันก็อาจจะสติแตกได้แต่สำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกก็คือเป็นคนลักษณะคิดบวก
อืม ครับ
พอคิดบวกแล้วเนี่ยพอเจอปัญหาเนี่ยมันก็ค่อยๆแก้ไปฮะ
อืม
คือสมัยก่อนเรามาจากศูนย์ถูกไหม
ครับ
นี่เรามามาจนถึงที่เจ็ดที่แปดละเกือบจะถึงเส้นชัยละถ้าเราล้มเลิกไปเลยเนี่ยมันก็มันก็ไม่ต่างอะไรกับ
อืม ครับ
ก็กลับไปเริ่มต้นใหม่เพราะนั้นเนี่ยเวลาเจอปัญหาผมจะคิดในแง่บวกเสมอ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยมันจะมีแง่บวกให้เราคิด
ครับ
สิ่งที่บอกว่ามืดดำสนิทก็ยังมีแสงสว่างให้เราเห็น
ครับ
ในมุมมองผมก็คือเราเราจะมีความคิดบวกอ่านหนังสือหรือว่าฟังซีดีหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นแง่บวกเนี่ยทำให้เราปัญหาเนี่ยมันเลยน้อยลงแต่เจอครับแต่น้อยลง
ครับ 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 เติมเต็มสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะครับแล้วก็เลือกที่จะมอง
ใช่ ครับ ครับ
นะครับคุณฟ้าครับ แล้วผมเห็นคุณฟ้ามีการประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลมีเดียหลายช่องทาง
ครับ
คุณฟ้าใช้เครื่องมืออะไรบ้าง แล้วก็ใช้วิธีแบบไหนครับ
ครับในช่วงแรกๆเนี่ยที่เราทำนะฮะเราทำเป็นป่าล้อมเมืองเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยผมเองก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กเท่าไหร่ เราก็ใส่ทำป่าล้อมเมืองประชาสัมพันธ์อยู่ในในโซนบ้านนอกนะพูดตรงๆแล้วตอนหลังก็เริ่มมาใช้ป่าล้อมเมืองก็ใช้สื่อหนังสือหนังสือพวก เอส เอ็ม อี หนังสือต่างๆพวกนี้ แต่เรามองแล้วว่ามันจะได้ส่วนหนึ่งเราก็จึงมาทำในในส่วนของเว็บไซต์นะฮะทำในส่วนของ Facebook ส่วนของ ไลน์ แต่เราจะเน้นไปที่ Facebook แล้วก็ ไลน์ นะฮะแล้วก็มีพวก Instagram อะไรต่างๆพวกนี้เราก็จะอาศัยโพสต์ ข้อคิดมั่งหรือหรือว่าถ่ายรูปกิจกรรมของเราส่วนมากจะเน้นเป็นทั้งทั้งรูปภาพแล้วก็แล้วก็ข้อความต่างๆที่มันโดนใจ
ครับ ครับ ครับ
แต่ในในในเฟซผมเองหรือว่าในแฟนเพจผมเองจะมีเยอะเป็น ยี่สิบสามสิบ แฟนเพจเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทุกแฟนเพจเราจะไม่มีติไม่มีบ่นนะฮะหรือใน Facebook เนี่ยเราจะมีแต่เอาข้อคิดดีๆหรือเอาแง่คิดดีๆหรือเอาความสุขความสนุกความสร้างสรรค์มาอยู่ในนั้นเราจะไม่มีไม่มีในในแง่ลบ
อือฮึ ครับ ครับ
แม้แต่การทำเว็บไซต์ของเราเองเนี่ยเราไม่ได้มีเว็บไซต์เดียวเราจะมีหลายๆเว็บไซต์
อือฮึ มีมีอะไรบ้างครับ อย่างเช่น
อ่าก็อย่างเช่นเรามีอ่าน้องฟ้า ดอท คอม มันก็จะมีน้องฟ้าเซอร์วิส
น้องฟ้าดอทคอม น้องฟ้าเซอร์วิส
อ่ามีฟ้าเซอร์วิส
ฟ้าเซอร์วิส
อ่ามีฟ้าเซอร์วิส
ฟ้าเซอร์วิส
นะฮะก็คือจะเป็นอะไรที่ใกล้เคียงกันแต่ว่า
ครับ อืม
มีมีหลายเว็บไซต์ที่ที่เวลาคน
ครับ
search เจออย่างเงี้ย
ครับ
หรือว่าเราก็จ้างใน Google
ครับ
ก็เสียเงินไปเลยนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
หรือว่ามันมันเป็นช่องทางลัดนะฮะ
ครับ
หรือว่าจ้างคนที่เขาเป็นพวกมือ professional ในการทำการตลาด
ครับ
นะฮะหรือ คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องอาศัยให้คนอื่นที่เขาเป็นมือโปรทำ
อืม
ในส่วนที่เราทำได้อย่างเช่นเรากดไลค์ลง YouTube หรือว่าใน ไลน์ หรือว่า ถ่ายเป็นเป็นคลิปสั้นๆลงอย่างเงี้ยก็ช่วยได้
ครับ ครับ
นะฮะหรือว่าการทำที่ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกิจกรรมช่วยเหลือสังคม
ครับ ครับ
นะฮะก็ทำให้ให้ให้คนเนี่ยเริ่มมองเห็นว่าเอ้ยองค์กรนี้ดีนะ
อืม
น้องฟ้านี่ดีนะน้องฟ้าสื่อเขาให้จริงๆนะอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับผม แล้วผมเห็นคุณฟ้ามีหลาย Product มากนะครับ และหลายธุรกิจ คุณฟ้าใช้กลยุทธ์หรือวิธีการบริหารการจัดการหลายๆธุรกิจเนี่ยให้มันโตไปพร้อมกันได้ยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำในหลายธุรกิจเนี่ยปัญหามันจะเกิดเพราะว่าเหมือนเราเล่นฟุตบอลอะถ้าเราลงไปเล่นเลยมันจะงงและมึนนะฮะแต่ผมก็ถือว่าผมเป็นโค้ชเป็น ซี อี โอ ก็ต้องยกตัวเองออกมาก่อนแล้วก็ดูนะฮะ
ครับ
ดูแต่ละ product แต่ product หลักๆมันจะมีร้านสารพัดบริการนะฮะแล้วก็เป็นอาหารและเครื่องดื่ม เราก็จะมีคนที่คอยคอยเป็นเป็นหัวหน้าทีมให้เรา
ครับ
นะฮะแล้วเราก็คอยสั่งสั่งการเขา
ครับ
ว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้นะเพราะว่าเมื่อเราเป็นโค้ชเนี่ยหรือว่าเรายืนอยู่ในที่สูงเนี่ยเราสามารถบัญชาการรบได้ดี
ครับ
นะฮะเหมือนเราเรามองเห็นนะครับอ๋อตรงนี้มันตรงนี้นะตรงนี้เป็นช่องโหว่ตรงนี้เป็นช่องว่างเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเราเราเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ยเราอยู่บนที่สูงแล้วเนี่ยเราย่อมที่จะบริหารหรือ
อืม
management ได้ดีแล้วก็ใช้คนเนี่ยสำคัญใช้คนให้เหมาะกับงาน
ครับ ครับ
นะฮะไม่ใช่แบบโหใช้ไปมั่วเลยนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าสร้างแรงบันดาลใจของเราก็จะเน้นแบบไปกินไปเที่ยวทำให้องค์กรมีความรักกันเป็นองค์กรไม่ใหญ่แต่ว่าทุกคนอยู่ในองค์กรจะรู้สึก
อืม ครับ
happy เวลาที่ได้ออกงานหรือว่าเวลาที่ได้ทำกิจกรรมอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆเพราะว่าเราจะมีเปิดตัวเรื่อยๆทำอันนู้นทำนี้เป็นกิจกรรมแล้วก็มีความสนุกแล้วอยู่ในองค์กรรู้สึกว่าไม่เครียด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคนในองค์กรเนี่ยถึงจะมีน้อยแต่ประสิทธิภาพเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือแทนที่ได้ร้อยผมก็กลายเป็นได้ร้อยยี่สิบไป
อืม โอ้โฮ ยอดเยี่ยมเลย ล่าสุดเปิดตัวผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ
ก็ที่มีเปิดตัวล่าสุดก็จะมีวอฟเฟิลฮ่องกง
ครับ
นะฮะไข่ม้วนร้อยรสนะฮะแล้วก็ถังทองมินิ
อืม อืม
ที่เพิ่งเปิดไป
ครับ
นะฮะครับ
สินค้าของเรามีความแตกต่างกว่าผลิตภัณฑ์รายอื่นยังไงบ้างครับ
คืออย่างอย่างถ้าเป็นย้อนกลับไปที่ไข่ม้วนเนี่ยไข่ม้วนแล้วก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆนะฮะที่เราทำเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยบางทีเราเห็นว่าใครๆก็ซื้อเครื่องมาทำได้
ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีสูตรและมีขั้นตอนหรือมีขบวนการทำ
อืม
เพราะผมเองเนี่ยไปปักหลักขายอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเลย
ครับ
พอไปขายที่ห้างเซ็นทรัลปุ๊บผมลองทำเองมันรู้ว่าผิดเป็นยังไงถูกเป็นยังไงข้อดีเป็นยังไง
อืม
process ขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่
ครับ
เรารู้หมด
ครับ
นะฮะเรามีซอสชนิดพิเศษสามารถที่จะ ให้กินคู่กับไข่ได้กลิ่นไม่คาวอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
นั้นเนี่ยไข่ม้วนก็เลยก็เลยติดติด top chart ได้ไม่ยาก
อ๋อครับ
หรือเป็นอย่างถังทองมินิ
ครับ
ถังทองอาจจะมีเยอะแยะเลยที่เขารับสอนธุรกิจกันแต่ของเราทำเป็นแฟรนไชส์
อืม ครับ อืม
นะฮะแล้วก็มีไส้ทะลัก
ครับ
นะฮะก็คือมีไส้เยอะมีครีมหลายสีหลายกลิ่นหลายหน้า
ครับ
หลายไส้
ครับ
แล้วก็เป็นอันเล็กแป้งไม่ต้องค้างคืนครับแป้งเราทำปุ๊บสามารถใช้ได้ปั๊บคือมันเป็นวิวัฒนาการที่ที่เร็วขึ้น
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีทีวีเชิญไปออกนะฮะเราก็ไม่ต้องเสียเงินละเพราะว่าของเราอาจจะเป็นแบบแปลก
ครับ ครับ แปลกอา
นะฮะแล้วก็เป็นเป็นแบบไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม
จึงทำให้ทีวีเชิญเราไปบ่อยๆนะครับ
อือฮึ
วันนี้นะคะต้องขอต้อนรับชายหนุ่มผู้บุกเบิกด้านนี้ค่ะ คุณชัยภูมิแจ้งโพนาคหรือคุณฟ้าและก็คุณป้อมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นมาอย่างไรคะโอ้โห
ค่ะ
ดูน่าสนใจมาก
ก่อนอื่นต้องถามเลยนะคะว่าทำไมถึงมีไอเดียแล้วก็คำว่ามินิถังทองใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
อืมค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยที่มาที่ไปเนี่ยก็คือเราทำเกี่ยวกับพวกของโบราณอยู่แล้วนะฮะน้ำอัดลมโบราณแล้วก็ขนมไข่โบราณเราก็เลยมองว่ากาแฟโบราณเราก็ทำก็
อืม
เอ่อไปเห็นแบบมันอันใหญ่ๆใช่ไหมเราก็อยากแบบเห็นเล็กอันเล็กๆแล้วก็ทำให้แปลกๆกว่าคนอื่นหน่อย
อื
นะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปหมักอะไรมันยุ่งยากพอ
มค่ะ ค่ะ
เขาทำปุ๊บเรียบร้อยเลย
คือสมัยก่อนคือสมัยก่อนแป้งเนี่ยต้องหมักค้างคืน
ต้องค้างคืนใช่
ใช่ ถังก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ
อาอันใหญ่ๆเลย
ใช่ใช่ใช่
ครับ นั้นเราก็เลยคิดว่าเออถ้าแบบมันย่อแล้วเราก็ไปเจอที่ตลาดน้ำเนี่ยเห็นเขาขายดีแล้วก็เออมันก็น่าจะประยุกต์อะไรที่ที่มากกว่าที่เขาเป็นอยู่
อืม
ก็เลยแบบเอาหน้านู้นหน้านี้เอาไอติมมาใส่เอาอะไรมาใส่แล้วก็ปรากฏกินก็อร่อย
ค่ะ
นะครับคนชื่นชอบ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็เลย
ดู คือดูแล้วเนี่ยขนาดเล็กๆกระทัดรัดนี่คือตัวแป้งนะคะจะออกมาประมาณนี้เท่านั้นเองซึ่ง
ใช่
ค่ะ
ถ้าเป็นสาวๆเนี่ยก็คงรู้สึกเออ
กำลัง
กำลังดีใช่ไม่เหลือไม่ขาดไม่เกินนั่นเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าตระเวนไปออก
ใช่
ไปทำประชาสัมพันธ์เยอะแยะเลยนะฮะเพราะสื่อหลายสื่อก็สนใจสิ่งที่คุณฟ้าทำคุณฟ้าครับแล้วมีเคสไหนที่ตอนตั้งแต่ทำธุรกิจมาแล้วเจอแล้วรู้สึกว่ามันเป็นวิกฤต
ครับ ครับ ครับ
แล้วคุณฟ้าฝ่าฟันมันไปได้ยังไง
ครับถ้าเป็นวิกฤตเนี่ยก็มีหลายหลายครั้งนะครับเพราะว่าในช่วงของการปรับเปลี่ยนเนี่ยสมัยก่อนเราจะเน้นร้านสารพัดบริการนะฮะคือเนี่ยเซตร้านอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ร้านเงี้ยก็คือเป็นร้านไปรษณีย์จุดชำระเงินโอนเงินเติมเงินต่อพรบทะเบียนออนไลน์พวกเนี้ยนะฮะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแต่คราวนี้มันมีปัญหาในช่วงเศรษฐกิจตกเนี่ยปุ๊บนะครับพวกเนี้ยไปไม่ได้เลยนะฮะก็คือไม่ได้เลย
ครับ อืม ครับ
พอไปไม่ได้เลยอยู่อยู่ไม่ได้เลยเนี่ยนะฮะก็คือจะทำให้เราเราเริ่มคิดเลยมันไม่มั่นคงอ่ะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแตกลาย
อืม
นะฮะก็คือสาเหตุที่เขาชอบพูดว่าเหมือนเจ้าพ่อเจ้าพ่อแฟรนไชส์เนี่ย
อ่าฮะ
ก็คือตอนนั้นเศรษฐกิจมันตก
ครับ
เราก็เลยมองว่ามันจะต้องหาความเขาเรียกยั่งยืนนะให้กับองค์กรแล้วล่ะหรือความยั่งยืนให้กับครอบครัวเราแล้วล่ะนะฮะก็เลยพยายามที่จะลดความเสี่ยง
ครับ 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 ครับ
ก็คือยิ่งเรามีเหมือนเรามีนิ้วอะ
ครับ
ถ้าเรามีนิ้วโป้เก่งนิ้วเดียววันหนึ่งวันใดนิ้วโป้เคล็ดไปหักไป
อ่า
ก็จบเลยแต่ผมพยายามนึกว่าเฮ้ยเรามีสิบนิ้วไง
ครับ อืม
นะมีสิบนิ้วถ้าเรากำหมัดเนี่ยมันก็ต้องชนะทุกคน
อืม ครับ
แต่ถ้างานที่ยากที่สุดก็คืองานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ อืม
คือเราก็ไม่เคยไปไปครับก็ไปครับโอ้คิดอยู่ตั้งนานครับในเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ไปไปนี่ก็ยังเสียวๆแต่ว่าพอไปแล้วนะครับไปสงสารเขา
ไปไปด้วยเลยฮะไปด้วยนะโอ้ ครับโอเค ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยนึกว่าเออจริงๆแล้วคนเขาขาดโอกาสเนี่ยเรายิ่งต้องช่วยเขานะ
อืม ครับ
ยิ่งถ้าเราไปกลัวโอ้โหเราไปปิดบังเขาเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้นะฮะก็เป็นงานที่เสี่ยงแล้วก็วิกฤตแล้วก็ท้าทาย
อืม ครับ
นะแล้วก็ต้องไปนอนค้างคืนอยู่ที่นั่น
อ่า ครับ
นะฮะแต่ก็สนุกครับ
ครับ คุณฟ้าครับ ตอนนี้มาถึงช่วงกลางๆของรายการแล้วมีคุณผู้ชมหลายคนคิดว่าสนใจธุรกิจคุณฟ้าแล้ว แล้วมีช่องทางไหนได้บ้างครับ ที่อยากจะติดต่อคุณฟ้าหรือสน ดูข้อมูลเพิ่มเติมของธุรกิจที่คุณฟ้ามี
ครับช่องทางแรกนะครับก็เป็นเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท น้องฟ้า ดอท คอม
ครับ
นะฮะช่องทางที่สองครับก็เป็น ไลน์ นะฮะตัว ไลน์ ก็เหมือนกันครับน้องฟ้า ดอท คอม นะครับแล้วอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นโทรศัพท์มือถือส่วนตัวเลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ สี่ สอง เจ็ด แปด แปด หรือเบอร์ออฟฟิศครับ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง สี่ หก หก เจ็ด สอง นะฮะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราคงต้องเบรกกันสักครู่นะครับคุณยังอยู่กับผม SatapolCEO ในช่วง BIZ Talk เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ